สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่ คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 31 วันกันนะคะ เราก็มาถึงผู้ที่เกิดวันที่ 11 กันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 11 ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2563 เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดแล้วก็ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามค่ะสำหรับใครที่ สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชนะคะ หรือใครที่เคยเป็นแฟนเพจแฟนคลับมาดามอยู่ ก็จะรู้ว่ามาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ ช่วงนี้ต้อง ระงับไปชั่วขณะนะคะ เพราะว่าลูกเต๋า Oracle มันหมด จึงไม่สามารถดำเนินการสอนต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากจะเรียนอยากจะเป็นนักพยากรณ์มาเรียนแบบเจอตัวเป็นๆกับอาจารย์กับมาดามได้เลยนะคะ ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์มาดามกำลังจะเปิดสอนไพ่เมเจอร์ค่ะไพ่เมเจอร์ สามารถ คุณสามารถนำไปพยากรณ์วันเดือนปีเกิดได้นะคะ แล้วก็ดูเบอร์โทรศัพท์ดูบ้านเลขที่ดูทะเบียนรถได้ พยากรณ์ได้เหมือนกับใช้ไพ่78 ดอเลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าไพ่เมเจอร์จะเป็นไพ่ใหญ่ เพราะฉะนั้นนะไพ่78 ดอเนี่ยมันจะมีการขยายแต่แค่ 22 ใบเนี่ยคุณก็สามารถดูได้อย่างแม่นยำแล้ว ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนก็ไป ติดต่อไปที่เพจของมาดามได้นะคะ เข้ามาคุยกันสอบถามรายละเอียดได้นะคะ มาดามเปิดสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้ๆวัดใหม่ยายแป้น ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูนะคะว่า ผู้ที่เกิดวันที่ 11 เรามาดูก่อนนะคะว่า นิสัยโดยรวมหรือว่า คุณเป็นคนแบบไหนยังไงกันแน่นะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 11เนี่ยเป็นคนธาตุลมนะคะตัวแทนของคุณน่ะคือ ราศีตุลนะคะ คนเกิดวันนี้ เมื่อราศีตุลเนี่ยเราจะเห็นว่าราศีตุลเป็นตาช่างเป็นราศีเดียวที่เป็นรูปตาช่างเพราะฉะนั้นน่ะคนที่เกิดวันที่ 11 จึงเป็นคนที่รักความยุติธรรม ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบแล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะดังนั้น คนที่เกิดวันนี้ก็มีนิสัยรักพวกพ้องด้วยนะคะ ด้วยเกิดวันที่11เนี่ยจึงกลายเป็นคนที่เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็บางทีการพูดตรงเกินไปก็อาจจะเป็นการที่ว่าพูดอะไรแบบเด็ดขาดพูดอะไรแบบแรงเกินไปหรือ พูดขวานผ่าซากนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเวลาเพื่อนฝูงมีปัญหาหรือ คนอื่นมีปัญหาเนี่ยจะเข้ามาให้คุณเนี่ยขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ยคุณจะสามารถช่วยเคลียร์ช่วยแก้ไขปัญหาได้คนที่เกิดวันนี้มักจะเป็นคนที่ ไกล่เกลี่ยเรื่องได้ดี ไกล่เกลี่ยปัญหาไกล่เกลี่ยเรื่องราวทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะกับเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานหรือกับใครก็แล้วแต่คุณจะ ถูกเรียกไปให้เป็นคนที่ ไกล่เกลี่ยอยู่เสมอนะคะเพราะว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าคุณตัดสินได้ดีนะคะคนเกิดวันนี้เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เป็นคนที่คบแค่ คนในวงของตัวเอง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสร้างกำแพงขึ้นมาสูงนะสำหรับการที่จะคบคนใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันที่11เนี่ย การที่มีโลกส่วนตัวสูงของเขาเนี่ยเป็นเพราะว่าคนมองว่าเขาอะไม่คบคนนอกกลุ่มคุณจะคบแต่เฉพาะคนที่ในกลุ่มหรือถ้าคิดจะมีแฟนก็จะมีแฟนเฉพาะในกลุ่มของตัวเองไม่ คนนอกจะเข้าไม่ถึงนะคะสำหรับคนวันที่11เนี่ยจะเป็นคนลักษณะแบบนี้คือคนนอกที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขาเนี่ย ถ้าจะเข้ามาเป็นแฟนเขาคนวันที่11ได้คือจะต้องเข้ามาในลักษณะเป็นเพื่อนและจะต้องเป็นเพื่อนสนิทและจะต้องทำให้เขาเนี่ยยอมรับว่าคุณคือคนในกลุ่มของเขาได้คือ คุณคือพวกพ้องของเขาได้แล้วทีเนี้ยจะก้าวเข้ามาถึงขั้นที่ว่า จะสานความสัมพันธ์หรือจะอยากเป็นแฟนเนี่ย มันจึงมีโอกาสที่จะพัฒนาตรงนั้นได้แต่ถ้าอยู่ดีๆแล้วจะให้คนวันที่11ไปจีบคนนอกกลุ่มดูท่าทางจะยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวเพราะนั้นเรามาดูกันว่าผู้ที่เกิดวันที่11เนี่ยในเดือนมีนาคมเนี้ย ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรที่เราพูดเมื่อกี้นี้ไปมาดามก็พูดเกริ่นชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันที่11ทุกคนว่าเขาจะมีพื้นฐานชีวิตมีอุปนิสัยแบบนี้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับทุกๆคนบางคนก็ตรงทุกเรื่องเลยแต่บางคนก็อาจจะเป็น บางสิ่งบางอย่างหรือว่า บางส่วนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามาดูว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักของผู้ที่เกิดวันที่11จะเป็นอย่างไร สองเหรียญ The World แล้วก็ Justice สำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่ามีการโลเลหรืออาจจะเป็นถ้าคุณอาจจะมีนิสัยโลเล หรือบางทีคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคงนะคะ อาจจะมีความรู้สึกฉันอยากจะออกไปสู่โลกกว้างให้มากกว่านี้ หรืออาจที่จะกำลังคิดอยากที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับทางโลกอินเทอร์เน็ตก็โอเคนะ มันทำได้ แต่ช่วงนี้บอกได้เลยว่าในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยถึงคุณจะมีความเก่งก็จริง แต่ถ้าคุณไม่ตัดความนิสัยโลเลที่มันอยู่ในใจคุณว่า มันเหมือนกับเราไม่แน่ใจในสิ่งที่เราทำหรืออาจจะกลายเป็นว่าจับปลาสองมือไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณจะไม่สามารถที่จะทำอะไรที่แบบว่าให้มันเชี่ยวชาญหรือให้มันชำนาญหรือให้มันเก่งไปสักอย่างหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะมันเป็นช่วงจังหวะของการที่โลเลและลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต ในช่วงนี้ ทุกคนก็ต้องเข้าใจแม้กระทั่งมาดามเองก็ต้องทำความเข้าใจกับมันว่าภาวะเศรษฐกิจของบ้านเมืองของโลกไม่ดีนะคะ ภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนน่ะต่อให้เก่งแค่ไหนมันก็ต้องแอคทีฟตัวเองให้มากยิ่งกว่าเดิม หรืออาจที่จะต้องมีการ ลังเลกับการดำเนินชีวิตว่าจะเอายังไงดี เพราะฉะนั้นน่ะในสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 11 เนี่ยเขาจึงเตือนว่า ให้ตัดสินใจให้แน่นอนอย่าโลเลแล้วก็การเก็บเนื้อเก็บตัวของคุณน่ะหรือการที่ว่าเราไม่ยอมที่จะเปิดใจรับคนนอกหรือไม่เปิดใจที่จะ คบใครหรือรู้จักใครเพิ่มเติมมันอาจจะเป็นการปิดกั้นตัวเองมากเกินไปนะสำหรับคนวันที่ 11 ในช่วงนี้คุณจะต้องมีสังคมให้มากขึ้นคุณควรมี พรรคพวก เพื่อนฝูงหรือพวกพ้องให้มากกว่ากลุ่มเดิมที่คุณเคยมีเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณยังคบแต่กลุ่มเดิมๆหรือ วนเวียนอยู่กับคนเดิมๆบางทีอ่ะมันอาจจะทำให้เราไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านี้มันก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตมันก็เลยยังไม่เกิดความมั่นคงในช่วงเดือนนี้เรามาดูการงานกันดีกว่าการงานสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 11 นะในช่วงเดือนนี้นะบอกก่อนได้เลยว่าการงานยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นักนะคะมันอาจจะเป็นการที่ว่า <coughs> ขออภัยค่ะ เหมือนเป็นช่วงที่ กำลังวิกฤตนะคะกำลังวิกฤตในที่นี้มันอาจจะเป็นภาวะเศรษฐกิจด้วยและตัวคุณเองด้วยที่เรียกว่า มันโลเลและลังเลอยู่กับการที่เราจะทำว่าเราจะทำอะไรดีอารมณ์ของคุณมันก็เลยกลายเป็นว่าแปรปรวนง่ายขึ้นลงง่ายหงุดหงิดง่ายทำให้บางสิ่งบางอย่างที่มันจะดำเนินหรือว่าเดินหน้าต่อไปได้ดีกว่านี้มันอาจจะชะงักงันหรือมันอาจที่จะไม่มั่นคงเพราะอารมณ์ของคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าใช้อารมณ์ในการทำงานหรืออย่าใช้อารมณ์ในการตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ถ้าสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดและพลาดพลั้ง หรืออาจที่จะต้องมานั่งหางานใหม่ได้ แล้วซึ่งช่วงนี้มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าหางานใหม่ยากมาก แต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจของตัวเองอยู่ ในช่วงนี้ คุณอาจที่จะเจอภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ อาจจะโดนภาวะเศรษฐกิจเนี่ย เขาเรียกว่า ลุมเล้าคุณทำให้คุณอารมณ์แปรปรวน อย่าไปลงกับคนในครอบครัว อย่าไปลงกับลูกน้องนะ เพราะว่า เราจะต้องใจเขาใจเรา ในเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ใช่แต่คุณคนเดียวที่รู้สึกเครียด คนรอบๆข้างหรือคนทั่วไปเขาก็เครียดเหมือนเรา เพราะฉะนั้นน่ะค่อยๆแก้ไขไป เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ในภาวะในช่วงเดือนนี้เป็นแทบทุกคนนะ ตั้งแต่มาดามดูมาเป็นแทบทุกคนน้อยคนมากเลย ที่เขาเรียกว่า สวนกระแสได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะตัวเราเองเนี่ย ในช่วงนี้มันอาจจะเป็นการที่ว่ามีงานเข้ามาบ้าง แต่อาจจะไม่มากเหมือนตอนนั้น ก็ต้องทำใจนิดนึง ความเก่งของคุณยังอยู่ คุณไม่ต้องกลัว คุณอย่าทำงาน อย่าปิดโอกาสตัวเอง อย่าเอาแต่ลูกค้าเดิมๆ อย่าเอาแต่ลูกค้าคนเก่า หรืออย่าทำอะไรที่แบบว่า คงความ เป็นคนที่ทำอะไรที่อยู่กับสิ่งเดิมๆไม่ได้แล้ว คุณจะต้องเปลี่ยนแล้ว คุณจะต้องขยายตัวออกไปหาลูกค้าเพิ่มออกไป เขาเรียกว่าหาฐานลูกค้าใหม่นะคะ อย่าอยู่แต่ฐานลูกค้าเก่าจนเกินไป มันอาจจะทำให้ ภาวะเศรษฐกิจของคุณไปไม่รอดได้นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องการเงิน การเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 11 ในช่วงนี้บอกแล้วว่าถ้าลองงานมันไม่ดีภาวะเศรษฐกิจมันย่ำแย่ เงินมันจึงกลายเป็นเงินหมุน ทีนี้เงินหมุนเนี่ยในที่นี้คุณจะทำยังไงให้มันดีขึ้นมาได้ ก็ต้องควบคุมบัญชีต้องดูให้ดีว่าอันไหนควร อันไหนไม่ควร อันไหนควรจ่าย อันไหนไม่ควรจ่าย ในช่วงนี้ไม่ต้องไปถามหาเงินเก็บ ต้องถามว่าทำยังไงไม่ให้เป็นหนี้นะคะ เพราะว่าเงินน่ะมันเข้ามาเข้าซ้ายออกขวา มันพูดง่ายๆว่ามันมีรายจ่ายอยู่ตลอดเวลา รายได้เข้ามาต่อให้มากแค่ไหนก็ไม่เพียงพอสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 11 ในช่วงนี้มันมีเรื่องใช้จ่ายเยอะจริงๆนะคะ อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น การเดินทางในที่นี้มันอาจจะเป็นการไปติดต่อธุรกิจก็ได้นะคะ แต่ถามว่ามันอาจจะทำให้คุณมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจของคุณขึ้นมาได้ด้วย เช่นกัน เพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะทำอะไรมันก็ต้องมีการลงทุนเกิดขึ้น ดังนั้นน่ะอย่าโลเลหรืออย่าลังเลเกินไป ถ้ามองไปในข้างหน้าแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะดีขึ้นไหม ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แปรปรวนก็ต้องทำใจ แต่ว่าความเก่งของคุณยังมีอยู่ ในไพ่บอกว่าคนที่เกิดวันนี้ ในช่วงเดือนนี้คุณเป็นคนเก่งนะ คุณสามารถที่จะทำอะไรให้มันงอกเงยกว่านี้ได้ เพียงแต่คุณต้องขยับขยาย จุดอ่อนของคุณ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าโลกส่วนตัวสูง แล้วคุณก็เอาแต่เฉพาะฐานเดิมๆลูกค้าเดิมๆหรืออาจจะ เป็นคนที่ไม่คิดที่จะติดต่ออะไรเพิ่มเติมจากเดิมไปนะคะ มันก็เลยจะทำให้มันไม่โต แล้วด้วยยิ่งเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราควรที่จะขยับขยายให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือใครที่ทำงานประจำอยู่ก็อาจจะกลายเป็นว่า ระมัดระวังคำพูดที่พูดจาขวานผ่าซากมากเกินไปก็จะทำให้คุณเดือดร้อนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องว่าเราอารมณ์แปรปรวนอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายเยอะอย่างเงี้ยแล้ว มันจะมีปัญหาอะไรตามมาไหม ถ้าคุณรู้จักควบคุมดูแลและควบคุมค่าใช้จ่ายให้มันถูกต้องอันไหนที่ควรจ่ายก็จ่าย อันไหนที่ยังไม่ควรจ่าย อย่างเช่นว่าเราสามารถเอาไปซื้อเดือนหน้าก็ได้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เดือนนี้ คุณก็เอาอันนี้ย้ายไปไว้เดือนหน้าแล้วกัน อดใจไว้อีกสักนิดนึง ทำบัญชีรับจ่ายขึ้นมา รับจ่ายในที่นี้มันไม่สามารถที่จะทำให้มันมีเงินเก็บขึ้นมาได้ ก็รับจ่ายแบบชนิดที่เรียกว่าอย่าให้ต้องเป็นหนี้ใครเขา ถ้าถามว่าเป็นหนี้แล้วมีโอกาสที่จะไปพึ่งพาใครได้ไหม มันก็มีโอกาสที่จะพึ่งพาใครได้ แต่คุณจะพึ่งพาคนอื่นไหมล่ะ คุณก็มีศักดิ์ศรีอะไม่ค่อยยอมพึ่งพาใครซะด้วยนะคะ ถ้าไม่ถึงที่สุดคุณก็จะไม่พึ่งใคร ต่อให้ถึงที่สุดบางทีก็ไม่กล้าเอ่ยปาก ศักดิ์ศรีเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าณตอนนี้สำหรับบางท่านที่กำลังมีภาวะเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่ คุณมีคนที่จะช่วยเหลือได้ ดังนั้นคุณควรที่จะไปพูด ก็คงจะเป็นพวกพ้องของคุณนะคะ อย่าไปใช้การกู้หนี้นอกระบบนะ มันอาจที่จะกลายเป็นว่าทำให้คุณอ่ะเดือดร้อนหนักยิ่งกว่าเดิมก็ได้ เพราะดอกเบี้ยมันพุ่งพรวดพรวดพรวดเลยนะคะ พวกพ้องของคุณหรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัว อย่างถ้าเกิดว่า ผู้ที่เกิดวันที่ 11 คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็พึ่งคุณแม่ได้นะคะ พึ่งคุณแม่ได้ พึ่งคุณพ่อได้ คุณแม่อาจจะให้พึ่งได้เต็มที่หน่อย แต่ถ้าคุณพ่อเนี่ยอาจที่จะต้องคุยและบอกเหตุผลกับเขามากหน่อย เขาถึงจะให้พึ่งพาได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า สำหรับคนโสด อยากจะมีคู่ อยากจะรู้เรื่องความรัก คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมในช่วงนี้ ถามว่า ถ้าคนโสดจะมีคนเข้ามาไหม มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ อาจจะมีตัวเลือกให้คุณเลือกนะคะ อาจจะเข้ามาพร้อมๆกัน หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไป หรือเป็นชาวต่างชาติก็ว่าได้นะคะ แต่ในที่นี้ ในความรู้สึกของคุณ คุณเป็นคนที่ชอบคนที่อยู่ใกล้ชิดมากกว่า ไม่ชอบคนที่ ไม่คุ้นเคยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีมีคนเข้ามาแล้วตัวคุณเองนั่นแหละลังเลไม่รู้จะเลือกใคร เพราะว่าคนที่ใกล้ชิดคุณก็ชอบ แต่คนที่เข้ามาที่เป็นคนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย ก็ดูว่าเป็นคนดีมันจึงเกิดความลังเลว่าไม่รู้จะตัดสินใจจะเอายังไงดีลองเปิดใจนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 11 อย่าปิดตัวเองอย่าเขาเรียกว่าอย่าปิดกั้นตัวเองจนปิดโอกาสบางครั้งสิ่งที่ดีๆมันเข้ามาแล้วหรือว่าโอกาสเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันมาแค่เพียงครั้งเดียวนะ เมื่อเข้ามาแล้วคุณอะปล่อยเขาหลุดมือไปเขาก็ไปจากคุณแล้ววันหนึ่งจะมานั่งนึกเสียดายว่าวันนั้นเราน่าจะตัดสินใจลองคบดูลองคุยดูป่านนี้วันนี้เราอาจจะสานสัมพันธ์ได้ดีกว่านี้เพราะฉะนั้นน่ะอย่าปิดใจและอย่าปิดโอกาสตัวเองอย่าสร้างกำแพงขึ้นมาสูงเกินไปทำให้คนที่เขาอ่ะไม่ใช่คนคุ้นเคยกับคุณเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงแล้วบางทีเขาเข้ามาแล้วคุณอาจจะทำตัวว่านิ่งเกินไปทำเหมือนไม่สนใจจนเขามีความรู้สึกว่าสงสัยคุณไม่ได้สนใจเขาเขาก็อาจจะไปจากคุณได้ทั้งๆที่บางทีคุณก็กำลังลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะต้องแสดงตัวออกมาบ้างไม่ใช่ว่าพอเจอเขาแล้วทำเป็นเมินแต่ในใจนะฉันมองอยู่ มันไม่ได้นะแบบนั้นนะคะมันจะพลาดคนดีๆไปได้แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้อาจจะมีการ ใส่อารมณ์ต่อกันบ้าง <coughs> ขออภัยนะคะ ใส่อารมณ์ในที่นี้ก็คือ มันมีเรื่องหงุดหงิดเนาะมันมีเรื่องที่จะต้องคอยดูแลคอยแก้ไขหรือภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเพราะฉะนั้นน่ะ มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันคุยกันดีๆคุยกันด้วยเหตุผลนะคะคนหนึ่งเป็นไฟคนหนึ่งก็ควรเป็นน้ำถ้าเราเป็นน้ำมาบ่อยแล้วเราก็ควรบอกเขาว่าอย่าเป็นไฟบ่อยนักเพราะเราเป็นน้ำจนตัวเราเย็นไปหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็ให้เขาฟังเหตุผลเราบ้างแล้วก็ให้เขามีเหตุผลบ้างเพราะว่าถ้าจริงๆแล้วในที่นี้เป็นการที่ว่าบางทีพออารมณ์ฉุนเฉียวหรือโมโหขึ้นมา จะใช้คำพูดที่แข็งและแรงแล้วก็ตรงเกินไปบางทีพูดแบบไม่รักษาน้ำใจคน พูดอะไรแบบเด็ดขาดแบบฟันธงเกินไปมันก็จะทำให้คนที่อยู่ด้วยเนี่ยเขามองรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่มีคุณค่าในสายตาเราแต่ในที่นี้มองว่าจริงๆไม่ว่าจะยังไงก็ยังรักกันอยู่ไม่ไปไหนจากกันง่ายๆหรอก แต่ว่ามันอาจที่จะกลายเป็นว่าบางทีเขาอาจจะมีการน้อยใจกันเกิดขึ้นเพราะว่าเราพูดจาใช้คำพูดที่มันแรงเกินไปมันตรงเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงคำพูดหน่อยอย่าอารมณ์หงุดหงิดง่ายเกินไปหรือไม่ก็หาทางที่ว่า ไปเที่ยวด้วยกันกับครอบครัวทำให้มีความรู้สึกว่า ความรักนะมันไม่เก่า เติมความหวานให้กับชีวิตอยู่เรื่อยๆนะคะไอ้สิ่งที่มันรู้สึกหงุดหงิด หรืออะไรที่มันไม่สบายใจหรืออะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันขุ่นมัวกับชีวิตอยู่ตลอดเวลาเราก็ไปเติมความหวานให้กับคนในครอบครัวทำให้ชีวิตมีความสุขให้เราเจอสิ่งที่มีความสุขบ้างอย่าเอาไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานก็ทุกข์ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านก็ทุกข์มันก็เลยจะหาความสุขไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างความสุขได้ด้วยตัวเราเองเกิดขึ้นมามันก็จะทำให้ชีวิตเราอ่ะมันมีเรี่ยวแรงที่จะเดินต่อเหมือนเราชาร์จแบตที่บ้านแล้วก็ไปลุยงานต่อที่ทำงานนะคะ แต่สำหรับใครที่กำลังอยากที่จะมีลูกถามว่ามีโอกาสไหมจะได้ท้องไหมเนี่ยรอมานานแล้วบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะมีท้องนะเด็กมายืนรอท่าอยู่แล้วอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละที่ว่าพอเวลานั่นก็เกิดความลังเลเอ๊ะจะเอาดีไม่เอาดีถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะมีลูกก็มีโอกาสที่จะมีได้นะคะในเดือนนี้แต่สำหรับใครที่เกิดวันที่ 11 ยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรป้องกันดีๆนะมันมีโอกาสพลาดพลั้งได้นะคะเพราะว่าถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลตามมาที่หลังว่าคุณจะเก็บเขาไว้หรือคุณจะไม่เก็บเขาไว้พอมันไม่เก็บไว้มันก็จะกลายเป็นบาป แล้วมันก็จะเป็นบาปไปตลอดชีวิตเรื่องจริงนะคะเจ้ากรรมนายเวรมีจริงเพราะฉะนั้นนะทำอะไรเนี่ยคิดให้รอบคอบคิดให้ดีๆดูให้ดีๆก่อนว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำแล้วที่ทำไปแล้วที่ทำเนี่ยพร้อมไหม ถ้าไม่พร้อมป้องกันให้เต็มที่นะคะเพื่อที่จะได้ไม่มีการผิดพลาดเกิดขึ้นเรามาดูสุขภาพกันสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 11 ในเดือนมีนาคมนี้คุณมีความเครียดบ่อยมากคุณอารมณ์แปรปรวนบ่อยมากคุณก็จะต้องพักผ่อนไม่พอเพราะฉะนั้นระวังเรื่องความดันนะ ใครที่เป็นความดันอยู่แล้วก็ระวังอาการมันจะกำเริบขึ้นมันจะมีอาการมากขึ้นอาจจะมึนงงเช้าตื่นมามึนงงเพราะฉะนั้นระวังน้ำในหูไม่เท่ากันได้ด้วยนะคะอาจที่จะ มาจากการที่ว่า 1 เครียดพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้ความดันมันเกิดขึ้นได้ทำให้มันมีพอความดันมันเกิดขึ้นมันอาจจะไปดันน้ำในหูทำให้น้ำในหูสองข้างไม่เท่ากันบางทีลืมตามาปุ๊บบ้านหมุนนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงเรื่องนี้ <coughs> 2ก็ต้องระวังเรื่องการเดินการเหินนะคะอาจจะมีอุบัติเหตุจากการเดินได้อย่างเช่นเตะนู่นเตะนี่ขาพลิกขาแพงหรือบางคนถ้าแรงหน่อยมากหน่อยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนก็อาจที่จะทำให้ ข้อเท้าหลุดข้อเท้าหักขาหักเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องข้อเท้าให้มากๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 11 แล้วใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเดินซุ่มซ่ามไม่ค่อยระมัดระวังพยายามดูด้วยบางทีมองไปเราคิดว่าเอ้ยพื้นมันเท่ากันแล้วแต่จริงๆพื้นมันเป็นลายที่เหมือนกันดันไม่ได้ระวังตกบันไดแค่เพียงขั้นเดียวข้อเท้าพลิกข้อเท้าหักมีมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะคะก็ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 11 ก็จบคำพยากรณ์เท่านี้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมมาดามในช่วงนี้เป็นการทดลองพยากรณ์แบบ 31 วันครั้งแรกนะคะ ผิดพลาดประการใดมาดามก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อาจที่จะยังไม่ละเอียดพอหรืออาจที่จะกลายเป็นว่าเอ้ยมันดูน้อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้เป็นการทดลองพยากรณ์ก่อนนะคะ เดือนหน้าเดือนเมษามาดามเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ มาดามจะพยากรณ์ให้ดีกว่านี้และเยอะกว่านี้มากกว่านี้นะคะ เดือนนี้ต้องขออภัยเป็นการทดลองแล้วเดือนเมษามาดามจะ เอาให้เป๊ะ เอาให้ชัดเจนกว่านี้มากขึ้นกว่านี้ จากนั้นแล้วอ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นพยากรณ์ ครึ่งปีครั้งนะคะ เพราะว่า 31 วันมันเยอะเนาะทำเยอะมากเลยต้อง 31 คลิป เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามารับชมแล้ว ขอคำติชมสักนิดนึงนะคะ ติชมมาด้วยว่าอยากให้เพิ่มเติมตรงไหน มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาดามก็จะเอาไปนำไปปรับปรุงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นด่ากัน เพราะว่าจริงๆแล้วทำเป็นวิทยาทานก็เราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะมาดามก็มีน้ำใจที่จะทำเป็นวิทยาทานให้กับคุณ คุณก็มีน้ำใจที่จะติชมกันแบบเบาๆ พอให้รู้สึกตัวว่าตรงนี้นะ มันน่าจะแก้ไขตรงนี้นะคะ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ